こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับวันนี้เราก็จะมาสอนการเดินเกมของตำแหน่ง jungle นะครับเป็นตำแหน่งที่ผมเล่นอันเลนมากที่สุดนะครับก็คือผมเล่นอันเลนเป็นอันเลนป่านะโอเคจะมาสอนดูการเดินเกมหรือการเก็บ creep การเก็บ object อะไรต่างๆให้เพื่อนๆฟังกันนะครับก็เกมนี้เราจะออกเป็นสลิกสติงแทนหมัดนะครับคือผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนชอบสลิกสติงนะครับผมก็แต่ก่อนนี้ผมเล่นสลิกสติงตลอดนะครับที่ครับนี่จะเป็นเกมเก่าเหมือนกันนะครับเราควรจะรู้ก่อนนะครับว่าเราอะสามารถหยิบอันเลนมาเล่นในตำแหน่งป่าเนี่ยได้ตอนไหนบ้างนะครับกรณีแรกนะครับคือฝ่ายตรงข้ามเล่นป่าเป็น carry นะครับเพราะป่าเป็น carry เนี่ยบางตัวมันจะไม่มี skill หนีนะครับก็คือไม่มี flicker เราจะสามารถล้วงป่าเขาได้ 100% เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็กรณีที่2คือเขาเอา mage มาฟาร์มนะครับเช่นซาต้าอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆก็อาจจะเห็นอยู่ใช่ไหมว่าแบบมีคนเอาซาต้ามาฟาร์มใช่ไหมมันไม่มี skill หนีนะครับคือเราสามารถหยิบมาได้นะครับแล้วก็ฝั่งเขาไม่มีตัวล้วงนะครับก็คืออย่างสมมุติป่าเขาเป็นแบบพวกวันเดอร์อย่างเงี้ย เราสามารถเอามาได้นะประมาณนี้ พวกตัวที่แบบไม่ใช่ตัวพวก assassin พวกคิวเลนพวกอะไรเงี้ยที่มันสามารถล้วง carry เราได้ เราสามารถเอามาชนได้นะครับผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งคือเขาบอกว่าเขาท้อนะครับเล่น10ตาก็แพ้10ตาเลยคือบางทีอ่ะ ถ้าตัวฝั่งเขามันเป็นตัวแก้อันเลนมากๆเราไม่ควรฝืนหยิบมานะครับเราควรที่จะ ดูว่าเกมเนี้ยเราสามารถเล่นอันเลนได้ไหมประมาณนี้นะครับ โอเคครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันในเกม ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปรับชมกันในเกมเลยโอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ฟาร์มอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะเริ่ม buff เลน dark เสมอนะครับเพื่อที่จะไป gank เลน carry นะ โอเคครับก็ฟาร์ม3หลุมปกตินะครับ นี่มาหลอดมาแชร์เวลด้วยนะครับคือเราจะไม่สี่นะครับเพราะฉะนั้นการแท็กกลางเป็นอะไรที่จำเป็นมากเลยนะครับโอเค ประมาณนี้
誰かを見殺しにするくらいなら、一緒に死んだ方がずっとマシだ。
โอเคลินดิสจบบนนะฮะโอเคครับแล้วก็ฟาร์มให้ครบ6หลุมไวๆนะครับเพื่อที่จะเวล4แล้วก็ไป gank เลนบนเนาะโอเค โอเคครับมาแล้ว เฮ้ยเจอประเด็น gank
この世界での強さは単なる
สวย ล็อกโดนน่าจะได้ฮะ
そんなものより、もっと大事なものが。
โอเคครับเนี่ยครับอันเลน เราสามารถเอ้ยเนี่ยเรา ulti ไม่ถึงนะครับเราควรที่จะ skill 2ย่นระยะนะครับเห็นไหมเขาจะหลบไม่ได้เลยนะครับ ตายโอเคประมาณนี้ โอเค เกมมังกรจะเกิดนะครับ เฮ้ยนาตาย่า เอ๊บเอาชิบหายแล้วเต็มหน้าโอ้ยยาเอื้อ เอื้อ <laughs> โอเคครับ ทำอะไรไม่ได้เราฟาร์มต่อนะครับ ถ้า creep ป่าเราเกิดเราก็ควรฟาร์มเนาะพยายามแบบเก็บ object ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
โอเค
それがレベル制MMO の
นะครับ มังกรเราก็ไปเก็บมังกรเอ้ยเจอโอเค เนี่ยครับหลบไม่ได้ ฆ่าสบายสบายเลย ขอนะตัวเนี้ยเอ้ยโหติมี่ โอเคป่า assist 5เบาๆครับ <laughs> assist ไป5แล้ว
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอเคล่างน่าจะไหวนะครับ มาลอดน่าจะสู้มอทอสไหวอยู่ เนี่ยครับเราเคลียร์ wave กลางนะครับเราก็ไป blue ต่อแล้วก็มังกรนะครับประมาณนี้
誰かを見殺しにするくらいなら、一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เขาเปิดมังกรเขาเปิดมังกรโอ้ย อึ๊บโอเค เอลสู้อย่ายิงเรียบร้อยยิงไม่โดน ฮึบแตกหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค มันจะเล่นไม่ได้แล้วฮะ แน่แน่ยังไม่กลับอ้าวกระโดดมางี้สวยดิ อุ้ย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 เกือบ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 เฮ้ยถอยมาถอยมา สวยมารอด โอเค อันนี้ฝั่งเขาจ่าย skill ไปหมดแล้วนะครับเขาไม่มีทางที่จะวิ่งมาแถวป่าแล้วเนี่ยเรามาฟาร์มได้นะ
この世界での強さは
โอเค เฮ้ย buff แดงเกิดพอดีสวย
そんなものよりもっと大事なものが。
ฟาร์ม3ตัวค่อยกลับนะ โอเค ได้1ตัวละ fight ไปตั้ง7
世界
โอเค ฟาร์มต่อนะครับ
このゲームは遊びじゃない。
โอเค buff ฟ้าอีก6วิเกิดนะ เราเอา buff ฟ้าก่อนค่อยไปบวก โอเค เอาเลยติมี่ไปติมี่ โอ้ยไม่ถึงชิบหายละได้อยู่ครับ ปึ๊บ โอเคตายหนึ่ง อันนั้นนะ ฮึบ ฮึบ โอเคได้ เฮ้ยระวังโดนดึง <laughs> ระวังโดนดึง โอ้ยโดนบัฟได้อยู่ครับผมมีพนิษ โอเคสวย เหมือนแวนจะได้บนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยิงโดนเนี่ย เฮ้ยเจ็บ มันยิงกูเหรอ แบกอะไรนะแบกอะไรนะเอ้ยเรียบร้อย เขากดยิงไม่โดนนะครับคือถ้าเมื่อกี้เขาหันมาทางผมแล้วเขายิงผมว่าผมร่วงแน่เลย โอเค สกอร์ดีอยู่ครับ11-1 โอเคครับ buff เกิดนะครับฟาร์ม buff นะครับ
誰かを見殺しにするくらい
โอเคครับก็อย่าลืมเก็บ object ด้วยนะครับ
死んだ方が
เราก็จะรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมแถมมี buff ด้วยเนาะดีเลย โอเค creep ล่างดันนะครับ โอเคน่าจะได้ป้อมล่างฮะ
もっと大事なもの
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห มาดิ จะเอาเหรอมอทอส ตุ้ม แตก อันนี้มันแก๊งอะไรกันเนี่ยแก๊งฝั่งเขาเนี่ย <laughs> อย่าหาอ่านชื่อนะ ชื่อแม่งยังปั่นเลย โอเคครับ มา ได้ป้อมนะเหมือนจะได้ป้อมชัวร์ๆละ โอเคที่ผมสไลด์มาหลังป้อมเมื่อกี้ผมมาเก็บเลือดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอลสู่กลาง
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ไม่นะดีแลกโงกุล ฮึบ ตูมโอเค เฮ้ยตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอ ไม่เออคาเมฮามิห้าเลยเมื่อกี้ พลังขึ้นเต่านะครับ <laughs> ไอโงกุลเนี่ย ไปบนได้ โอเค ไม่ได้แฮะโอ้โหดูมวยข้างบนครับ หุ่นยนต์กับราชานะครับ โอเคเรารอดักให้เขามาใกล้ๆนะ เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยดิคนนี้จะมาใกล้เสือกเป็นคนนี้ ชั่วเรียบร้อยแตงหนึ่งนะครับโอ้ยโอ้ยล้างสวย แตกสอง เอาบัฟก่อนแล้วกันโอเคข้างบนชิวๆ <laughs> เมื่อกี้อยู่มอทอสกับมาลอดก็สู้กันได้เฉยเลยเอาลินดิสเกิดกดเกิดมากดเกิดมาตายกดมาทำไมเนี่ย โอเคครับเราดันกลางได้นะ กดเกิดมาตายนะครับลินดิส <laughs> นี่นะครับคือ carry ฟาร์มเราแก้ได้ทุกตัวเลยนะโอเคถ้าฝั่งเขา carry ป่านะครับแต่ roam เขาไม่ใช่อารัมนะครับเราสามารถหยิบอาเลนมาได้เลยนะสบายๆเลยถ้าเขาหยิบอารัมมาแล้วมายืนกับ carry ป่าเนี่ยคือผมจะล้วงยากนะครับเราควรที่จะเอาเป็นตัวอื่นดีกว่าแบบคิวเลนอย่างเงี้ยแบบฟึบฟึบหายเงี้ยประมาณนี้ creep ล่างเข้าอ่ะ โอเคดันดันดันโอเคเรากด punish เลยนะครับ โอ้ย <laughs> ติดคือติดคือ โอเคได้ เอาแวนทำท่าแล้ว ยาแวนแวนคุยรู้เรื่องฮะ โอเคเคลียร์ล่างเรามาเอา dark ได้นะเพื่อนเราอยู่บน3นะครับ2คนไหวครับคิริโตะเป็นตัวที่ damage แรงนะเราสามารถเอา dark ได้นะครับ โอเค เฮ้ยอย่ามานะอย่ามานะ เฮ้ยอย่ามานะเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหดึงโดนผมด้วยชิบหายจะได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่ เอาเหรอเอาเหรอมาลัดจะมาลัดคองเหรอ เรียบร้อยไปดิแตกหนึ่ง ตีมี่ตายนะครับชิบหายแล้ว โอ้ยออกก่อนออกก่อน อ้าวมาดิ โอ้ยโอ้ยเอาผมไม่โดนนะได้อยู่จะตายแล้วน่ะ สวยวิ่งมางี้ โอ้ เกือบ โอ้ยกระสุนเอลสุ <laughs> ทำไมเหมือนสมรภูมิรบจังวะ โอเคครับเราปล่อย dark ล่างนะคือเมื่อกี้เราบวกกันอยู่3คนนะครับมีตีมี่ดีแลกแล้วก็ผมนะครับฝั่งเขามีเกือบ5มี5มั้งเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห มาลอดกับแวนนี่ตีป้อมเพลินเลยโอเคครับเราก็ดันล่างเนาะเพราะว่าเลือดเราไม่มีนะครับ โอเคเก็บเลือดคีป่าก็ได้นะครับเพราะว่าเราฆ่าคีป่าแล้วเลือดจะเด้งนะครับเราจะได้เลือดคีป่ามานิดนึง โอเค โอเคบูบับ โอเคเฮ้ยมาหลอดชิบหายแล้วโดดไปงั้นคีบหมดแล้วเว้ยเพื่อนโอเคไปด้วยดิรออะไรล่ะมีตีมี่นะเว้ย ชิบหายแล้วตีมี่ล้างตีมี่ล้าง <laughs> ตีมี่ล้างโอเค โอ้โหชิบหายละ กินตุตุมันเริ่มมาว่ะออกดีวะออกดีวะ เรียบร้อยมาหลอดเมื่อกี้กระโดดไปยังกับแบบ เชี่ยเป็นอมตะเลย <laughs> ไม่สนอะไรแล้วอ่ะกูไม่ตายหรอก <laughs> โอเคครับแต่ก็ได้3ป้อมมานะครับก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มไหมวะ คุ้มแหละคุ้มแหละ เฮ้ยลินดิสอยู่แถวๆนั้นโอเค กำลังไปกำลังไป น่าจะเอามังกรอยู่นะครับเพราะว่าเขาวิ่งแถวนั้นป่าเขาต้องเอาแน่ๆนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยไม่ <laughs> ติดคือ ถึงอยู่โอเค เนี่ยนะครับ เรียบร้อย เอา carry ป่ามานี่คืออันเลนชนะทางแบบ 100% เลยนะ ถ้าเพื่อนเห็น carry ป่าตัวไหนที่ชนะอันเลนก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะสู้ได้นะครับเพราะว่า มันไม่มี skill หนีนะถึงมี skill หนีอันเลนก็สไลด์ตามไปได้อยู่ดีครับ นี่ เรามีตายเกิดแล้วนะ เอาดิ โอเคเรากันสถานะอยู่นะครับตอนนี้เรียบร้อย งงงงแคกงงเอาดิ ชิบหายแล้วผมเสียตายเกิดของผมนะ
この世界での強さは
โอเค เปลี่ยนเป็นเคียวนะครับ สวย
そんな思いに
เรียบร้อยมาหลอดช็อกไปแล้ว
もっと大事なものがある。
เอาเลยในป้อมเลยฮึบ โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนๆทำงี้ไม่ได้อุ้ยเกือบตาย <laughs> เมื่อกี้เกือบตายนะครับโอเคครับเกมก็จะประมาณนี้นะครับคอนเซปต์หลักๆเลยก็อยากให้เพื่อนๆ พยายามเก็บ creep ป่านะครับเก็บ object ต่างๆมังกรเล็ก dark ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับคือเกิดก็พยายามไปเก็บอย่างเงี้ยเราจะมีตังค์เยอะนะครับก็ได้คีไวใช่ไหมพอเราได้คีไวเราสามารถที่จะล้วง carry mage สบายๆเลยนะแถมสู้กับ fighter ได้ชิวๆด้วย คือ อารินเป็นตัวที่มีคี2ชิ้นเนี่ยคือใครก็ได้มาเถอะเราห้าวได้แล้วสบายๆนะครับเจอแท้งเราก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าแท้งก็ต้องกลัวเรานะเพราะเราค่อนข้างที่จะโคตรแรงเลยเรามีทั้งคีขาวด้วยใช่ไหมล่ะประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.